โอ้ย พี่น้องเอ้ย สุดยอดเลยครับ โอ้ย งามๆ <laughs> กอเดียว มันก็มี นี่ สี่หน่อห้าหน่อครับ เอา สวยๆ งามๆ ครับ สี่ห้าหน่อครับ กอแรกแหกหมานครับผม สวย สวยครับ งาม อย่างงาม ครับ สี่หน่อครับผม งามครับ เข้ามาถึงก็บ่พูดพร่ำทำเพลงละ เอาเลย ฟ้าวออกฟ้าวกลับครับ แดดมันฮ้อน พี่น้อง <laughs> สวยเลย ยาวหมดเลย สวยครับ เอา โอ้ ลายมันทางนี้ สับทางนี้มันง่าย <laughs> เอา หุ่นนางแบบ ติดต่ออีกแล้ว โอ้ ส่วนนี้เก่าครับ ถือว่างามอยู่ เอา แดดเป็นแดดพี่น้องเลย สวยครับ พอดีงาม สวยๆ คัก งามงาม เอา สี่หน่อก่อนนี่ โอ้ ติดต่ออีกแล้ว โอ้ ป่านี่ยังมีนางดินอยู่พี่น้องเอ้ย มันบ่ขุดก็บ่ได้ ถ้าบ่ขุดมันก็ได้สั้น มันยังได้ยาวอยู่ โอเคครับ หน่อยังเพียบ บางป่านะบ่มีหน่อแล้ว ยาวหมดแล้ว แต่ป่านี่ยังหน่อเพียบอยู่ ตัวแทงใหม่ งาม เอา งามครับ สองหน่อ สวย นางดิน ขาวจั๊วะ โอ้ สวย 10 11 12 13 เสียมก็บ่เข้าอีกแล้ว <laughs> 13 หน่อแล้วครับ 14 โอ้ 14 หน่อพี่น้องเอ้ย หน่อนางดินพี่น้องเอ้ย เอาเบิ่ง เบิ่ง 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 เอาก่อน หน่อสุดท้าย หน่อนี่ก็กลับเลยบัดนี้ โอ้ย โอ้โห โอ้ย สวยครับ อ้าว งาม หน่อ เพิ่งสีแห้ง ขาว โอ้ย สวยครับ โอ้ย เสียดายเลย ติดตออยู่แล้วนี่ ติดตอเอายาก เอายากแล้วก็ได้หน่อยพร้อมเลย ได้สั่นพี่น้องเอ้ย งาม นี่อ่อนๆ ขาวๆ เลยด้วย เรียกได้ว่าหน่อนางดินเลยนี่มึงเนี่ย โอ้ย ขาวงามครับ นี่ก็นางดินคือกันนี่ ขาวจั๊วะ แน่ ติดตอ ติดตออยู่ เอา ได้ส่ำนี้ครับ แดดเป็นแดด รายการคือเก่าพี่น้องเอ้ย เอา เบิ่งครับ โอ้ย สุดยอดเลย แล้วครับ ไปมื้อใดก็ได้มื้อนั้น <laughs> มาแล้วก็เอามาให้พี่ให้น้องได้เบิ่งคือเก่า ได้เห็นคือเก่า เห็นความงามของมันนี่แหละ เอ้า มื้อนี้ก็ส่ำนี้ มื้อใหม่ก็ไปโซนใหม่คือเก่าแล้วครับ สับเปลี่ยนเวียนไปอยู่นี่แหละ ฝนตกฟ้าลงก็ไปแบกคือเก่า แบกลงมาจากป่าจากเขา งามๆ ครับ